เมื่อคืน Facebook ล่มใช่ไหมคะ หลายคนเนี่ยได้นั่งอยู่กับเจ้าแม่ไอทีในไลฟ์สดนะคะ แล้วก็มีสมาชิกที่เข้า Facebook ไม่ได้เนี่ยเข้ามาในหน้าไลฟ์สดกันเยอะมากๆ แล้วก็มาถามว่า ขึ้นแบบนี้ทำไงดีนะคะ ก็คืออาจจะเกิดจากคลิปนี้ค่ะที่โชว์อยู่ตรงนี้ คือเจ้าแม่ไอทีเคยลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ว่าซีซั่นหมดอายุมันเกิดจากหลายสาเหตุมาก และเมื่อคืนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งคือที่ระบบขัดข้องแล้วของเราถูกเด้งออกนะคะ แล้วขึ้นว่าระบบซีซั่นหมดอายุเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นแบบนั้นก็คือสามารถกดหรือไม่กดก็ได้นะคะ ไม่เกี่ยวกับว่าถ้ากดแล้วจะไม่สามารถเข้าระบบ Facebook ได้หลังจากที่ Facebook กลับมาใช้งานได้ปกติอะเนาะซึ่งไม่เกี่ยวนะคะ ย้ำว่าไม่เกี่ยวถ้าเป็นจากระบบจริง แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเป็นเพราะว่าอยู่ดีๆ ระบบซีซั่นหมดอายุแค่เราคนเดียวนะคะ ก็แปลว่าเราอาจจะโดน ตรวจสอบจาก Facebook ก็เป็นเพราะว่า Facebook ต้องการตรวจสอบว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของ Facebook ตัวจริงไหม ก็เลยเด้งออกแล้วให้เราใส่รหัสใหม่ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะ เมื่อคืนเป็นแค่ระบบ Facebook ล่ม แต่ที่จะพูดในคลิปนี้คือหลายคนนะคะเข้า TikTok ก็ไม่ได้ เข้า Facebook ก็ไม่ได้ ในเวลาเดียวกันเพราะอะไร เพราะหลายคนใช้การเชื่อมการเข้า TikTok ด้วย Facebook เพราะฉะนั้นจึงมาขอเตือนคนที่สมัคร TikTok ด้วยการใช้บัญชี Facebook เข้ามาสมัคร ให้คุณรีบเข้าไปใส่ข้อมูลเพิ่ม เช่นเบอร์โทรและอีเมลด่วนเลย เพราะว่าเวลาที่แพลตฟอร์มใดเขามีปัญหาเนี่ยเราจะได้ไม่ถูกเอาแพลตฟอร์มนี้นะคะที่เราเล่นอยู่เนี่ยหลายคนอ่ะดูไลฟ์สดคุยอยู่ แล้วก็เด้งหลุดไปเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันหมดนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ใส่เบอร์โทรและอีเมลในระบบ TikTok รีบใส่ด่วน และถ้าใครไม่รู้ว่าต้องใส่ตรงไหนเดี๋ยวใส่คลิปไว้ให้ตรงด้านล่างนี้นะคะ ก็เอาข่าวดีๆมาแจ้ง แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เมื่อคืนนี้เข้ามาในไลฟ์สดกันเยอะแยะมากมาย เอาเป็นว่าเข้าใจเลยว่าเวลาเจอปัญหาเรื่อง IT หรือเรื่องโซเชียลมีเดียทุกคนก็จะเข้ามาหาเจ้าแม่ไอทีขอบคุณมากๆนะคะ